เอาของศักดิ์สิทธิ์หน่อยแล้วกันนะเป็น พระพุทธรูป
โอ้โหเล่นของสูงมึงเนี่ย
ก็บ้านมันเยอะ บ้านมันมีเยอะ
ใช่ใช่เห็นอยู่
หรือเอาของเก่าๆของโบราณอาหารโบราณ
กินเต้าหู้ทอดดีกว่า กูอยากกินรากต้นโพชุบแป้งทอด
ไม่กินเต้าหู้ทอดดีกว่าที่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเต้าหู้ แต่หมายถึงหมา
เฮ้ยต้องมีคน save นะเดี๋ยวต้อง ไม่คิวไปอยู่หลัง
นี่ไม่แจ้งตำรวจ
เดินมึงหันหน้าไปทางนู้นแต่เอามือจับไหล่วินเนอร์ไว้
คน
เอออย่างนี้แหละ
กินกันเยอะแยะ
วิถีทหาร
กล้าพูดเลย
ฮะ
พูดอะไรหน่อย
สวัสดีครับ
เป็นพิธีกรให้หน่อย
ผมชนะชัยธีรทวีสุขก็ตื่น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  ตื่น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 ห้องสองนะครับ <laughs> ก็เป็นห้องที่ดีเหมือนกันครับ เพราะว่ามีผู้หญิงมากมายมีผู้ชายสี่คนขอสองห้องเราขอเสนอสิ่งที่เธอไม่เคยเจอจากที่ไหนเราต้องร้องด้วยน้องให้หรือไกลจากหัวใจและที่ห้องของเรานั่นเอง
เออ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ต้นกล้าได้มาบ้านเพื่อนหรือเปล่า
ใช่ครับ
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 เป็นผู้สัมภาษณ์
ครั้งแรกก็จะเจ็บนิดนึงนะครับไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวให้พิธีกรนนท์สัมภาษณ์ด้วยกันนะ
คนละครั้งแรกครับ
พิธีกรนะพิธีกรนะ พิธีกรครับ
ครับผม
สัมภาษณ์คุณชนะชัยธีรทวีสุขหน่อย
ก็สำหรับ6/2เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
หอสองก็เป็นห้องที่ดีครับ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะหมายถึงไม่ฮะ
ไม่
ไม่ใช่ฮะสัมภาษณ์เกี่ยวกับการที่เขาได้มาบ้านเพื่อนครั้งแรก
ไม่บูมด้วย ไม่บูมไม่บูม
อุ้ยมีใบบูมด้วยเหรอ
เล่นไม่บูมไม่บูม
ไม่พูด นี่สัมภาษณ์กับการที่เขาได้มาบ้านเพื่อนครั้งแรกฮะ
อ๋อก็ ปกติเนี่ยมีเพื่อนเยอะไหมครับ
ก็ ก็มีพอสมควรครับ
แล้ว เคยมีประสบการณ์อะไรกับเพื่อนที่ประทับใจบ้างครับ
ก็ได้ขึ้นสแตนร้องเพลงด้วยกันครับ
แล้ว แบบในช่วงปิดเทอมเนี่ยชอบทำอะไรครับ
ก็ปิดเทอมผมชอบเล่นเกมครับอย่างเดียวเลย
เล่นเกมชักว่าว อ่านหนังสือ
เฮ้ย เออครับครับใช่
แล้วก็ชักว่าวแล้วก็เล่นเกม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็กลับมาชักว่าวอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะใช่
อ๋อโอเคครับ
วนเวียนอยู่แค่นี้นะครับ
อ่ะงั้นผมขอถามมาในเรื่องที่ อาจจะ secret ลับนิดนึงเคยไป บ้านเพื่อนไหมครับ
อ๋อบ้านเพื่อนเหรอครับเคยครับเคย
บ้านใครครับเนี่ยผม
โอ้
บอกได้ไหมครับบอกได้ไหมครับเปิดเผยได้ไหม
อ๋อเป็นเพื่อนสมัยประถมครับแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อแล้วกันครับ
โอ้ โอ้ ทำไมถึงไม่อยากเปิดเผยครับมีอะไรในใจติดค้างกันหรือเปล่า
เพื่อนไม่ให้เล่นคอมครับ
วิชาคอมวิชาคอมวิชาคอม
ฮะ
ไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ให้เล่นคอมครับ
โอ้ไม่ให้เล่นคอม
ครับผม
โอ้แล้วตอนนั้นเล่นอะไรแทนครับ
เออ เล่นโทรศัพท์
โอ้
เล่นเพื่อนเล่นเพื่อน
ตอบแล้วไปนะครับอ่ะแล้วในระดับมัธยมเนี่ยครับเป็นช่วงชีวิตหนึ่งนะครับที่เป็นอีกช่วงชีวิตที่มีความสุขมากนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เรากำลังเติบโตเราได้
เล่นเพื่อนจะหาบ้าง
รอความ
เห็นเพื่อนเติบโตไปพร้อมๆกัน
เร่งสูงไว้
เคยไปบ้านเพื่อนมัธยมบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
โอ้แล้วเคยคิดอยากจะไปไหมครับ
ก็เคยครับแต่ว่าตอนนั้นเวลาว่างไม่ตรงกับเพื่อนครับก็เลยไม่ค่อยได้ไป
อ๋อ แล้วทีนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันช่วงเวลาตั้ง6 ปีเนี่ยมันน่าจะต้องมีสักปีบ้างเนี่ยที่ มีโอกาสได้ไปเพราะอะไรครับ
อ๋อหนึ่งก็คือบ้านเพื่อนบางคนก็ไปลำบากครับ
อ๋อทำไมครับเขาอยู่ใน ทุ่งหญ้าแอฟริกาหรือเปล่าครับหรือว่าอยู่บนเทือกเขาทิเบตครับ
มันก็ด้วยความที่ผมบ้านไกลด้วยไง
อ๋อบ้านคุณอยู่ไกลเหรอครับ
เออ ครับครับอยู่เลย
อ๋อผมงั้นผมแล้วบ้านอยู่ไหนอะครับ
อยู่เลยฟิวเจอร์อีกครับ
โอ้เลยฟิวเจอร์ เอามีทางบ้านบอกมาว่าเป็นเจ้าของโรงกษาปจริงไหมครับอันนี้จริงไหมครับ
อันนี้ไม่จริงครับ
ไม่จริงอะครับ
แค่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่เฉย
อ๋อเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่บอกว่าเป็นเจ้าของโรงกษาปนี่ฟ้องโดนฟ้องได้เลยนะครับ
อื
เขากล่าวเท็จนะครับ
ม ฟังไว้นะครับฟังไว้นะครับ
หมิ่นประมาทได้เลยนะครับหมิ่นประมาทได้เลยนะครับ ก็ อ๋อบ้านอยู่ตรงข้ามโรงกษาป
ใช่ครับผมฝั่งตรงข้ามเลย
อ๋อโอ้แสดงว่าไกลมากแล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนที่โรงเรียนฤทธิยวนาลัยครับ
เป็นโรงเรียนที่ดีมีระเบียบวินัยใฝ่ในการเรียนรู้ครับ
โอ้
ว้ายโอ้ย
แล้ว เออ
โอ้ย
แล้วถามว่าทำไมโรงเรียน
จังว่า แทบจะปิดกล้องเลย
แถวบ้านมีไหมครับมีโรงเรียนแถวบ้านไหมโรงเรียนชื่อดังแถวบ้าน
อ๋อมีครับ มีครับมีครับ
อ๋อ
มีธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
แล้วทำไมถึงไม่เลือกเรียนล่ะครับมาเลือกเรียนที่โรงเรียนฤทธิยวนาลัยแห่งนี้
เพราะว่าเลือดผมเป็นสีฟ้าเหลือง
โอ้โห นี่มันส่งต่อมาจากอะไรครับไม่ทราบว่าเลือดมีฮีโมโกลบินเป็นสีอะไรครับเนี่ย
อ๋อ สีเหลืองครับ
โอ้โหแต่ว่าเกล็ดเลือดสี
สีฟ้าครับ
โอ้ว้าวน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยอยากสอบถามว่า แล้วทำไมไม่เลือกเรียนที่นี่เพราะว่าเลือดฟ้าเหลืองใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับผมใช่ครับ
อันนี้ส่งต่อมาจากใครครับผม
พ่อครับพ่อครับ
คุณพ่อใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่าคุณพ่อเป็นศิษย์เก่าที่นี่
นั่งรถเมล์ไปเลย
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกกว่า นั่งรถเมล์ไปเลยถูกกว่า
RW อะไรครับเนี่ย
RW น่าจะ
มันยืนบิดตูดอ่ะยืนบิดตูดถ่ายมันก็เดินขึ้น
อ่าลืมลืมลืม
มุมมันสวยดู
เดี๋ยว
ทำไมหน้าผากวินเนอร์มีรอยอะไรด้วย
5 6
รอยขาวๆเป็นขีดยาวอ่ะวินเนอร์แบบกำลัง
7 -38แล้วอะไรวะ 7 -38
กลายเป็นพามอ่ะ
9 9น่าจะประมาณ40กว่า50กว่า
RW 40กว่าโอ้ถือว่าเป็น อะไรที่
กีตาร์
ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับถือว่าเป็นใช้คำว่ารุ่นบุกเบิกได้เลย
My Great
อืม
ก็
อะไร
ในครั้งนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะสำหรับ
ไม่เอา
คุณชนะชัยธีรทวีสุขนะครับ
โอ้ครับครับครับเป็นเกี่ยวกันครับ
ที่จะได้เดินทางไปบ้านครับของคุณชัยพัฒน์ครับผม
ครับผม
ซึ่งเป็นบ้านที่มีอะไรที่เพียบพร้อมมากมายหลายอย่างเลยนะครับ
ครับ
โดยระดับแรกนะครับจะมีเป็น
มา
ฤาษี หมาก็มีนะครับ หมาก็มี
ถ้าหิวนะฮะ มีแมวด้วยนะ
แมวก็มีนะครับ
มีแมวด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาตะการรู้ไหมเนี่ยมีแมว
รู้
เจอ
ฮิปโปปลาวาฬอันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี
โอเคครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไดโนเสาร์ของเล่นก็มีครับ
เออ มีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ให้เลือกชมเลือกสรรกันได้เลยนะครับ ก็
ไปบ้านเรา
เลือกกินดีมาก
ไปด้วยได้ปะ ไปบ้านไปเนื้อครับ
ก็เห็นไหมนะครับ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านที่เฮฮามีความสุข มีแต่คนที่อยากจะเดินทางไปมากมายนะครับ
กูไม่รู้จะพูดอะไร
อันนี้สัมภาษณ์เลยเด้อ
ว่าพักช่วงกันนะ
พักช่วงพักช่วง
เข้าโฆษณา
ไม่ใช่15 บาท
ผู้คนฉันจะเป็นนนทกรเลย
อ้าวเขาถ่ายคลิปไปแล้ว
เราจากชายเป็นนนทกร
สวัสดีครับข่าวในเวลา2 โมง
คะแนนที่ไอ้ปั๊มส่งมา
วันนี้ครับเราจะ
ขณะจะฉันไปฉันจะไปถ่ายห้องฉันจะไปดู
การเดินทางนะครับโดยการถ่ายแค่
แล้วก็เรื่อง
หน้าใสสว่าง
ไม่ได้เอะใจไม่ได้ถ่ายรูปชนะชัยมันไม่น่าใช่ห้องฉันนะเลย
เรียกว่าเป็นโอกาสที่
หน้าสว่าง
แรงมากครับเป็นระดับ legendary ที่ว่า ต้นกล้าจะมาบ้าน
ก็คือเขาบอกมีคน
ซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเห็น
ไอ้นนท์แน่นอนเพราะชื่อนนท์เหมือนกัน
ตัวใครที่ไม่ได้มาวันนี้ก็น่าเสียดายนิดนึง
เออเขาก็ไม่ชัด
ก็มี
เออลืมใช่เขาไปเปิด
กับคุณเดลต้านะครับที่ไม่ได้มาด้วยแล้วก็คุณ
โดนเราหลอกแล้วว่า
มาทีหลัง
ตอนนี้กำลัง เขียนใบมอไม่ทราบว่าเสร็จหรือยังได้ใช้เวลาสักครู่ใหญ่เพราะว่าเนื่องจากว่าที่โรงเรียนเรานั้นใช้เครื่องถ่ายเอกสารแบบเก่า
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ประมาณ50
ไม่เอาครับ
ทำให้เกิดการล่าช้า
นั่งก็เดี๋ยวผมบันทึกเสียงอยู่
เราหลอกโยกีเองแหละทุกอย่างเลยว่า
อะไรอีกในมือเป็นกับในมือมาด้วยกับแบบ
เสียงเอโวในหัวกูเป็นงั้นอ่ะ
เด็กไงเด็ก
เอารางวัลเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
ไอ้เหี้ยอะไรที่กูถ่ายไปกินเดินตามหลัง
ไปแค่ฟิวเจอร์นะคะ
เราเหนือกว่า
ฟิวเจอร์เมืองเอเชียค่ะ
อ้าวเหี้ยเราไปบ้าง
เราเหนือกว่าเราเก่งกว่าเราคิดตลอดว่า
นี่กล้องอยู่นี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเลยกัน เออตักลบเยอะ
โอ้นักเรียนลิทยะถูกมัด ขวาลิทยะ
เขินเขินเขิน
แต่เราต้องออกมาแล้ว
แต่เขาว่ากัน
เขิน
ว่าครั้งแรกเนี่ย แต่ครั้งต่อไปมันจะ
โอ้ยเขินแล้วไม่ไหว
รายการที่อะไรมีพิธีกรทั้งสองคน เดี๋ยวสบายให้เซย่า
คุณถามคุณเอาคุณถาม
คุณจะซื้ออะไรเข้าไปตอนที่เข้าไปในเซเว่น
บุหรี่ไฟฟ้า
ไปจิบไหม
กัญชา
ฮะ
เหล้าไม่ได้นะครับ
ฮะ
ไอ้บริยา
ปิดแล้ว
เซเว่น
ไม่มีขาย
ยัง
ซอย39มีขายทุกอย่าง มีอย่างเดียว
ทุกอย่างเลย
ยัง
เขาบอกว่าตรงข้าม
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องผ่านบ้านนู้นก่อน
วันนั้นหมา
ยังไม่ผ่านบ้านนู้นเลย เดี๋ยวลงเองไม่ลืมหรอก ลงตั้ง3 ปีแล้ว
เขาบอก
นะฮะ
นักข่าววันก่อนมีเหตุแทงกันแทง
ทำไมมันขึ้นแปลกๆวะ
ตอนนั้นหลาน
มั่วแล้วล่ะ
หัวตาร
ถมั่วแล้ว
แทงยับยับเลยแล้วเขาไปสัมภาษณ์เขาบอกเล่นตัดแปะ แล้วคุณไม่เอาหมาทำไมครับ คุณไม่เอาหมาทำไมครับ
ป้ายหน้า เออกดเลยเลยครับ
รถสาธารณะไอ้เหี้ย
โอเคขึ้นอันหน้าแล้ว Episode 3 episode 3แล้ว
เฮ้ยออยออยออยเหรอ
นี่นะฮะ ตอนนี้เราเดิน
ขอตัวเอกเป็นเบแล้วกัน
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง สะพานลอยที่เขาว่าชันที่สุดในโลกนะครับ เขาว่าว่าคนที่ขึ้นสะพานลอยนี้แล้วจะไม่มีวันได้ลงอีกเลยเพราะว่าปวดเข่า
ผู้สัมภาษณ์ผู้ไอ้แขกรับเชิญพร้อมแล้วแขกรับเชิญพร้อมแล้ว
แขกรับเชิญว่าครับ
ก็สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับที่
เฮ้ยไอเนี่ยพิธีกรอ่ะ
ยืนที่เริ่มไหนอะสวัสดี
ขึ้นไปข้างบนครับ โอ้
เร็ว
เพราะว่า
คุณขอโทษ
ใหญ่อะ
กูจะทิมสูตรเทีย แต่ไอ้วินเนอร์ ไม่เร็วดู กูเห็นมันดูมันมึนกูคิดว่าเสีย กูแทงมาเต็มหลัง ไอ้เหี้ยไม่ใช่สะดุ้งโหยงเลย
บอกกันเป็นสะพานลอยที่ชันที่สุดในโลก
ฉันกับบ้านกูอีกอะ
เหลืออะไร
อ้าวโอ้โหเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ตอนนี้
ก็มาต่อนะครับในด้านประสบการณ์นะครับ
ไม่ถึงบ้านหรอก ไม่ถึงบ้าน
มองที่มองไปทางนู้น
โคตรเกย์อะ
ทำอะไรกันเมื่อกี้
เห็นไหม
ไม่เห็นครับ ไม่เห็น
มันลากเสร็จแล้วจะย่าไปสุด อย่างเงี้ยเกย์เล่นกันอะ แบบมีความสุขอะ
ข้างบนมีห้องแอร์ไหมครับ
มี
อ๋อเดี๋ยว
กินน้ำหมดเลย
อิ่มแล้วไอ้สัตว์
มาแล้วนี่ฮีโร่ของเรา
ให้กูดีกว่า เออกูเผื่อถึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย
ตัวเองเขามาซื้อบ้านหลังนี้กันไหมเนี่ย
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ เขาไม่คุยกันเลยนะเว้ยปกติอะ
มึงลงมาแล้วอ่ะ เฮ้ย โทรไปโทรอยู่ไหน
สถานการณ์ข้างหน้าคือไงครับ
น่าจะเกิดการพอดรักครับ
ใครพาหลงกูหลง เดินไม่
คืออ้าวไอ้เหี้ยแต่ก็งงแล้วแป๊บๆแล้วก็เดินกลับมาคู่กันเนี่ย เจ๊ไม่รู้หรอ อยู่ในลิฟต์ด้วยกันทุกคืนยันแบบ แล้วอะไรแบบดึกๆมาเปิดเห็นเปิดกล้องกันอยู่
ไกลเพราะว่ารถเมล์
นี่ฮะบ้านผมไกลไหมฮะ
เดี๋ยวบ้านวินเนอร์บ้านวินเนอร์ไกลกว่า
ว่ามันก็เพลินๆนะถ้าเกิดเดินเนอะเดินเรื่อย
อืม
ถ้ามีคนรู้ใจเดินด้วยเนี่ย
ๆโอ้ย
อย่างนั้นอะ
ดีใช่อย่างเช่นสองคนนั้นนะครับที่อีกหน่อนึงก็เดินแม่งกลางถนนเลยตัวนี้
เฮ้ย Your name
สิ่งทองใบหยกนะครับเนี่ย
Your name Your name มานาโคโท
น่าจะโยนแหนมหรือเปล่า
วากาบโนสกายวะ